ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าครับผมเดี๋ยวมาดู อันนี้การตัดแต่งกิ่งให้ชมมีคำถามเข้ามาก็ขอบคุณทุกคำถามเดี๋ยวก็ค่อยพูดกันแป๊บหนึ่งครับผม มาดูชมชมนี้บ้างนะครับผมก็จะมีตอลีลาอยู่สองต้นนะที่เราเห็นนะเป็นลีลาอยู่สองต้น คือต้นนี้นะลีลา แล้วก็อีกต้นนี้เป็นลีลา ไม้ขนาดนี้นะครับผมดอกประมาณนี้นะ จะย้อนแสงไหมดอกตามนี้นะครับผม ตัวนี้แดดแรงมากแดดเผานะดอกก็เลยมีความเสียหายบ้างอันนี้ กลีบดอกจะเสียหายเพราะแดดแรงมากโดนแดดเผาไป สี่ต้นนี้สี่ร้อยยี่สิบบาทครับผม อันนี้ราคารวมส่งทุกอย่าง อันนี้อเมริกันยูเคนะสองต้นนี้ ก็ไป เป็นคู่นะ ไม้กำลังสวย คู่นี้อยู่ที่สามร้อยครับผม อันนี้เพชรบ้านนาที่ผมถ่ายเมื่อคืนนั่นแหละ เกสรก็เรียบมาประมาณนี้นะ ทับตุมก็นี่แหละเรียบทุกต้นไม่ต้องห่วงหรอกก็ใช้ต้นแม่พันธุ์ ใช้การเขี่ยเกสรจากแม่พันธุ์อย่างเดียว แต่ว่าจะแลบบางต้นจะแลบช้าแลบไว ก็ บางต้นยังไม่มีอายุอายุยังไม่เต็มที่นะแต่ว่าเวลาไม้อายุมากๆเต็มที่แล้วก็ไม่ต้องห่วงแลบทุกดอกทุกต้นอยู่แล้วครับผม อันนี้ไปคู่ละห้าร้อยนะ คู่ละห้าร้อย รวมส่งทุกอย่าง อันนี้เป็นไม้ที่กิ่งที่ใช้มาได้กิ่งที่จะมีอายุมากแล้วก็จะแตกกิ่งได้ยากเราตัดแตกกิ่งอันนี้ผมตัดแบบเตี้ยๆให้ดูนะตัดเตี้ย แล้วก็เขาจะแตกกิ่งมาเยอะๆแบบนี้ เป็นก้อนเป็นเป็นพุ่ม แล้วต่อไปถ้าเราต้องการให้แตกกิ่งได้เยอะได้สวยรอให้กิ่งเหล่านี้มีขนาดที่ใช้ได้ แล้วค่อยมาตัดช่วงอย่างนี้นะ ช่วงปลายๆอย่างนี้ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้แหละแล้วเขาจะแตกเป็นพุ่ม เป็นพุ่มให้เราได้สวยอันนี้คือการตัดมีดแรกเรียกว่าการตัดมีดแรก การตัดกิ่งชมที่สำคัญที่สุดให้ตัดในช่วงนี้นะช่วงอากาศร้อนอบอ้าวนะ ช่วงอากาศที่ร้อนอบอ้าวเหมาะที่การเหมาะมากๆสำหรับการตัดแต่งกิ่งชมจะให้ชมเราโตได้ไวมากๆออกกิ่งได้ไวมากบอกพิษไหมบอกพิษเราถือ <laughs> บอกพิษเราถืออยู่ผมสับสนโอเคนะครับผมเข้าใจตามนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องการชมที่หัวนิ่มนะมีพื้นที่ถามเข้ามาเดี๋ยวเอาไว้ตอนเย็นเดี๋ยวผมมามาพูดให้ฟังด้วยครับผมขอบคุณ ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผมก็ขอบคุณและสวัสดีครับ